สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะทำขนมก๋อยนึ่งใส่กล้วยน้ำว้านะเจ้า มาดูวัตถุดิบหลักของเฮาเนาะ อันนี้เป๋นก๋อยสำเร็จรูปนะเจ้า อันสั่งมาเนาะ เฮาก็จะมาแช่น้ำทิ้งไว้ 1 คืนนะเจ้า ล้างน้ำทำความสะอาดสักสองสามน้ำ สะเด็ดน้ำให้แห้งแล้วเฮาก็ไปนึ่งได้เลยนะเจ้า กล้วยน้ำว้านะเจ้า บ่ต้องสุกงอมนะ สุกงอมเนื้อมันจะเละเนาะ เอาสุกก่ำลังดีนะเจ้า งาดำนะเจ้า ถ้าบ่มีงาดำก็ใจ๊งาขาวก็ได้ ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่นะเจ้า บ่าป๊าวห้าวหรือบ่าป๊าวแห้งนะเจ้า เฮาก็มาขูดเหียก่อนนะเจ้า ผ่อก็บรรจงขูดเนาะ ใช้กระต่ายนะเจ้า ขูดมะพร้าวแบบโบร่ำโบราณนะเจ้า ขูดเสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาประมาณนี้นะ เป๋นฝอยๆ นะเจ้า อันนี้ก็สามารถนำไปคั้นกะทิได้เลยเนาะ แต่วันนี้เฮาจะเอาโรยหน้ากลอยนะเจ้า ในส่วนของกล้วยก็มาต้มหื้อสุกเหียก่อนนะเจ้า หรือว่าจะนึ่งก็ได้นะเจ้า นึ่งเตรียมไว้ก่อนเนาะ ตี 4 ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะเจ้า เช้ามืดเลยเนาะ อันก็จะมาล้างก๋อยตี้เฮาแช่ไว้ 1 คืนนะเจ้า ล้างสักสองสามน้ำ สะเด็ดน้ำให้แห้ง ก็เดี๋ยวอันก็จะเอาไปนึ่งเนาะ รอแม่นะเจ้า น้ำฮ้อนน้ำเดือดก็วางซึ้งก๋อยลงไปนะเจ้า ปิดผ้าอบนะเจ้า ทิ้งไว้ประมาณสัก 30 นาทีเป๋นอย่างน้อยนะเจ้า ถ้ามันบ่สุกมันจะเมานะเจ้า ในส่วนของกล้วยตี้อันต้มตะคืนนะเจ้า ก็มาแกะเปลือกแล้วก็หั่นเป๋นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพอดีคำนะเจ้า เฮาก็จะเอาอุ่นกับก๋อยนะ ก๋อยนึ่งเวลาสุกแล้วมันจะสีเหลืองนวลประมาณนี้นะเจ้า แล้วมันจะมีความฟูนะเจ้า ประมาณอันใช้ประมาณ 2 กิโลกรัมนะเจ้า ก๋อยเนาะ ต๋อนเฮาแช่น้ำมันมีนิดเดียวนะ พอเฮานึ่งสุกมันก็ฟูนะเจ้า ในส่วนของงาดำเอามาคั่วหื้อหอมเหียก่อนนะเจ้า งาดำงาขาวนี่ต้องคั่วหื้อสุก ถ้าบ่สุกมันจะเหม็นเขียวนะ มันจะแตกต่างจากงาขี้ม้อน งาขี้ม้อนสามารถกินดิบได้นะเจ้า แต่ถ้าเอาไปคั่ว มันจะมีความหอมเป็นทวีคูณนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮาวันนี้ ก๋อยกับกล้วยสุกเรียบร้อยนะเจ้า ก็เดี๋ยวมาดูส่วนผสมต่างๆ นะเจ้า มะพร้าวแห้งนะเจ้า หรือว่ามะพร้าวหยัง มะพร้าวห้าวเนาะ โรยลงไป ใส่เกลือป่นเล็กน้อยนะเจ้า เพิ่มความมันเนาะ น้ำตาลทรายนะ ใส่นักหวานนัก ใส่น้อยหวานน้อยนะเจ้า งาดำคั่วใส่ลงไป จริงๆ งาดำเนี่ยก็คือมันจะตัดแบบตัดสี ตัดสีกลอยนะเจ้า ถ้าใผบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะเจ้า ก๋อยนึ่งเนี่ยกับกล้วยใส่ลงไปตวยกั๋นเลยนะเจ้า ถ้ามีฟักทองก็ใส่ฟักทองก็ได้นะ ฟักทองนึ่งนะเจ้า จะเป๋นมันเทศหรือจะเป๋นมันหมูนะ จะเป๋นเผือก ใจ๊ได้หมดนะเจ้า ไอ้ตี้ตระกูลมันๆ น่ะ สามารถเอามาคลุกเคล้ารวมกั๋นได้นะเจ้า มันจะมีรสชาติอร่อยขึ้นนะเจ้า ถ้าบ่มีก็ใจ๊แต่ก๋อยกับกล้วยนี่แหละ มันจะได้ปริมาณเยอะอีกหน่อยนึ่ง <laughs> อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า นี่คุณยายก็ตื่นแต่เช้าเลย ตื่นแต่ตี 5 เนาะ เฮาจะทำไปถวายเพลเช้าตวยนะเจ้า เต็มกะละมังเลยนะเจ้า <laughs> คนเมืองเปิ้นฮ้องว่าถ้วยตะไหลนะเจ้า เต็มถ้วยตะไหลเลยนะเจ้า อันเนี้ยก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ ตักใส่ถ้วยใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยเจ้า